ขอเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญบริจาคปัจจัยเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญ ณ วัดวังไทรติ่ง หรือวัดนิคมประชาสรรค์ ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆ ทางพุทธศาสนาสืบต่อไป ทางวัดวังไทรติ่ง หรือวัดนิคมประชาสรรค์ จึงขอบอกบุญมายังทุกท่าน เพื่อร่วมสร้างบุญบารมี มหากุศลในครั้งนี้ โดยสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 715-009-8797 ชื่อบัญชีวัดนิคมประชาสรรค์ หรือติดต่อสอบถามร่วมทำบุญ โทร 089-242-4300 พระครูนิคมประชาภิรักษ์ หรือหลวงพ่อเลิศ เจ้าอาวาส อานิสงส์ของการร่วมทำบุญสร้างศาลาการเปรียญ 1. ส่งผลให้สามารถทำงานที่ใหญ่โตได้สำเร็จโดยง่ายไม่มีอุปสรรค 2. จะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต 3. มีอำนาจบารมีบริวารที่ดี 4. มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ไม่ร้อนกายร้อนใจ เหมือนดังที่หลังคาคอยคุ้มแดดคุ้มฝนให้แก่ผู้คนที่มาปฏิบัติธรรม 5. จะไม่มีคนคิดปองร้าย จะไม่ขาดแคลนปัจจัยสี่ 6. เกิดชาติไหนมีแต่คนนับหน้าถือตา 7. กิจการก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขอบารมีหลวงปู่ฟักปกป้องคุ้มครองทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญเทอญ